อัปเดตทุกข่าวสารกับรายการที่นี่กองทัพบก
จากการประกาศอย่างเป็นทางการของทางกรมอุตุนิยมวิทยา ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา และในช่วงหน้าหนาวของทุกปี กองทัพบก โดยหน่วยทหารในพื้นที่ได้มีการสำรวจและประเมินสถานการณ์ภัยหนาว เพื่อที่จะได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีและครอบคลุม ซึ่งสถานการณ์ภัยหนาวในปัจจุบันที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี ทำให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือประสบภัยหนาว ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม กองทัพบกจึงได้ร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด สานต่อพลังใจ ส่งมอบความห่วงใย สร้างอุ่นไอให้กับพี่น้องประชาชน จัดพิธีรับมอบเสื้อกันหนาวในโครงการ คูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว ณ ห้องรับรอง สองหนึ่งหนึ่ง อาคาร สอง ชั้น หนึ่ง โดยมีพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ เสนาธิการทหารบก พร้อมด้วยนายทาคาโนบุ อาซึมะ กรรมการผู้จัดการใหญ่เป็นประธานในพิธี ซึ่งจะมีการจัดคาราวานลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาว หนึ่งหมื่น ตัว ให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาว และขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม สี่ จังหวัด ในพื้นที่ภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ จังหวัดนครพนม และจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งปีนี้นับเป็นปีที่ เจ็ด ที่กองทัพบกได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกและความทุ่มเทของกำลังพล ในการบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดในทุกภัยพิบัติ เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
ร่วมมือร่วมใจก้าวไปกับกองทัพบก